มาต่อกันเลยนะฮะก็ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับคันนี้ก็ Forza 350 มาทำกระจกพับไฟฟ้ารอคิวอยู่ส่วนตัวนี้มาบ่าย 2 โมงเสร็จแล้วนะครับทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาชมตัวนี้นะครับเป็น Forza 300 กระจกพับไฟฟ้าทำมา2ปีนะครับตัวนี้จำได้นะครับตัวนี้จะเป็นเชื่อมพลาสติกรุ่นแรกเลย2ปีนะครับเพิ่งจะมาอัปเดตเป็นเวอร์ชัน5เดี๋ยวเรามาดูครับเอาใกล้ๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ติด ติดแล้วนะครับกระจกกางออกแบบออโต้อันนี้คือรีโมทสตาร์ทมือนะครับใช้รีโมทเดิมนะฮะสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะตัดการทำงานไปเองภายใน1นาทีถ้าเราไม่เปิดสวิตช์ on นะครับถ้าเราเปิดสวิตช์ on ปุ๊บอย่างนี้นะครับใช้งานไปเลยครับ แล้วมันจะตัดการทำงานของมันไปเองอันนี้ผมจะปิดก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับกระจกเขาก็จะปิดพับแบบออโต้เลยนะครับเมื่อเครื่องมันดับนะฮะมันก็จะดับตามไปด้วยนะครับตัวนี้ก็ ลูกค้า สั่งทำไว้ประมาณเป็นเดือนนะครับเป็นเดือนแล้วเพิ่งจะมาติดตั้งนะครับแล้วก็มาทำชามไปด้วยชามก็ตัวนี้จะเป็นชาม2องศา นะครับก็จัดให้เรียบร้อยนะครับวันนี้เป็นลูกค้าเก่า นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะจะพับเก็บแบบออโต้เลยนะครับตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะกระจกพับไฟฟ้า Forza เวอร์ชัน5ตัวนี้จะเป็น สามารถใช้มือพับได้ให้เจ้าของรถเขาเอามือง้างดีกว่าเพราะว่าเขารู้นะครับ เราพับเข้าครับ นิ่มไหมฮะ นิ่มนิ่มกว่าเวอร์ชันแรกเลยไหมเวอร์ชัน1ไหมดีกว่าเยอะใช่ไหม เห็นไหมฮะนี่ฮะนิ่มฮะนี่ฮะงัดเข้างัดออกแบบสบายใจมากนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้อากางออกนะฮะก็คราวนี้เดี๋ยวเราจะ หุบเข้านะฮะหุบเข้าแบบนี้ หุบเข้านะฮะเดี๋ยวรอคิวคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถเท่ๆนะฮะสตาร์ทด้วยรีโมทเท่ๆดีกว่านะฮะ เห็นไหมฮะสตาร์ทด้วยรีโมทเท่ๆนะครับไม่มีใครทำครับมีช่างกิ้ง GLP กระจกพับไฟฟ้าเท่านั้นนะครับที่ทำอยู่นะครับณเวลานี้นะครับก็ทำมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับก็โอเคส่งงานให้กับลูกค้าไปเลยหนุ่มกุญแจเอาไป bye bye นะครับก็ นะฮะนี่ตามเลยนะเบอร์โทรตามนี้เลยโอเค